ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านในสังคมที่มีความเร่งรีบกันอย่างมากโดยที่ไม่สนใจใครเป็นใครแม้กระทั่งญาติพี่น้องแม้กระทั่งครอบครัวแม้กระทั่งคนที่อยู่ร่วมกัน ร่วมงานกันร่วมอะไรกันก็ดีเมื่อมันรีบร้อนมันรีบเร่งมันจึงไม่ค่อยเห็นใจซึ่งกันและกันมันคิดแต่จะเอาชนะกันอย่างเดียว พูดจาอะไรก็พูดไปพูดมาอยากจะเอาชนะก็เสียงแข็งกันใส่ ยิ่งเสียงแข็งก็ยิ่งแตกหัก เลยอยากจะแนะนำญาติโยมว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น อย่าคิดแต่จะเอาชนะอย่างเดียวเลย การดำเนินชีวิตมันไม่จำเป็นจะต้องไปเอาชนะใครอย่างเดียวนะอาตมาเห็นปัจจุบันนี้เมื่อไม่พอใจกันพิมพ์คอมเมนต์ พิมพ์ประจานกันในโลกออนไลน์พิมพ์กล่าวว่ากันในโลกออนไลน์กระทบกระทั่งกระเทียบโดยการใช้โลกออนไลน์เป็นการที่กระทบกระทั่งกัน เห็นแล้วก็น่าสงสารเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นการแสดงตัวตนของคนคนนั้นว่าโอ้ยอดรนทนไม่ไหวต้องไปกล่าวว่าคนอื่นแม้เขาจะไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็ไปกล่าวว่าเขานั่นหมายความว่าใจมันอยากจะเอาชนะใจมันอยากจะเอาแต่ใจ ญาติโยมทั้งหลายนะการที่เรานั้นเอาชนะปัญหาเนี่ย ด้วยอารมณ์เนี่ยมันไม่ดีนะ จงเอาชนะปัญหาด้วยปัญญาอย่าเอาชนะปัญหาด้วยอารมณ์เลยนะ ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยแหละเป็นผู้ที่ชนะ หมายความว่าไม่ได้คิดจะไปชนะผู้อื่นนะหมายความว่าเมื่อเราควบคุมอารมณ์ตนเองได้เราจะรู้ว่าเรากำลังทำอะไร เมื่อเราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ในสถานการณ์ที่บีบคั้นในตนเองนั้นมีความเคร่งเครียดแต่เราควบคุมได้แล้วเรารู้ว่าโอ้ตอนนี้เราจะไปทะเลาะกันทำไมตอนนี้เราจะไปเถียงทำไมในเมื่อเขาไม่เข้าใจนะเราก็ต้องไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะเราดำเนินชีวิตของเราไปนะต่างคนต่างอยู่ไม่ไปสร้างกรรมซึ่งกันและกันเขาจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขานะยิ่งเสียงแข็งยิ่งแตกหักนะอย่าไปเอาชนะใครเอาชนะอารมณ์ตัวเรานะเอาชนะใจตัวเราให้ได้ควบคุมอารมณ์เราให้ได้จากการทำสมาธิญาติโยมสมาธิจะควบคุมอารมณ์ตัวเราได้ถ้าเรามีนะมีกำลังสมาธินะมีกำลังสตินะมีกำลังปัญญาแล้วก็โอ้ยควบคุมตัวเราสอนตัวเราได้เป็นอย่างดีแล้วก็อยู่ให้เป็นเย็นให้พอด้วยนะทำให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขไม่ไปเดือดร้อนกับใครใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขาเขาอยากชนะชนะไปเราชนะใจตัวเองก็เพียงพอแล้วยิ่งชนะใจตนเองได้ทำสมาธิแล้วก็เกิดประโยชน์มหาศาลสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร